สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่ม 4 นะครับ บทที่ 13 เรื่องไฟฟ้าสถิต ข้อที่ 6 นะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า วางจุดประจุขนาดเท่ากันและชนิดเดียวกันที่ตำแหน่ง A และ B นะครับ ก็ดังรูปที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้บวก Q ที่เขาบอกบวก Q กับบวก Q ให้ RS เป็นเส้นตรงที่ลากแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับเส้นที่เชื่อมต่อระหว่างจุด A และ B ที่จุด S ดังรูป ข้อความต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใด ตำแหน่ง S เป็นจุดสะเทินเรามาดูนะครับ จุดสะเทินคืออะไรครับ คำถามแรกเลยจุดสะเทิน คือ จุดที่ สนามไฟฟ้าถูกไหม เป็นอะไรครับ 0เรามาเช็คกอไก่ก่อน เป็น0จริงไหม ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่มีสนาม แสดงว่าประจุที่ตำแหน่ง B พุ่งมาทางด้านนี้ อันนี้ก็คือ EB อันนี้คือ E อะไรครับ EA ผมให้ระยะห่างตรงนี้นะครับ เท่ากับ A แล้วกัน ด้านนี้ก็เป็น A เพราะฉะนั้น E ที่ S เนี่ยครับ เปลี่ยนสีก่อนเนาะ สนามไฟฟ้าที่ S จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ EB ลบ EA แล้ว EB กับ EA เป็นไงกันด้วย EB มันเท่ากับ EA ทำไมถึงเท่ากันล่ะครับ ก็ KQ ส่วน A กำลังสอง ก็เท่ากับ KQ ส่วน A กำลังสองถูกไหม แสดงว่า E ที่ S มีค่าเป็น 0 ดังนั้น S เป็น จุดอะไรครับ สะเทิน โอเคไหม อันนี้คือข้อกอไก่ แสดงว่ากอไก่ถูก นะ จบไปกับคำถามแรก ต่อมา ขอลบนะ ขอลบ ขอไข่บอกว่าทุกจุดบนเส้น RS มีทิศตั้งฉาก กับ AB นะครับ สนามไฟฟ้าเนี่ยเรามาดู สมมุติเราเลือกมาจุดหนึ่งจุดนี้ก็ได้ จุดนี้มีสนามเนาะ แสดงว่าประจุตรงนี้พุ่งมาทางด้านนี้ โอเคไหมครับ ระยะตรงนี้ก็เป็น A เหมือนกัน ระยะตรงนี้ก็เป็น A เหมือนกัน ด้านนี้ ก็พุ่งไป อันนี้ก็ E อะไรครับ EB อันนี้ก็ E อะไรครับ EA โอเคไหม ถ้าเราสังเกตจากรูปเราจะพบว่าด้านนี้นะครับ นี่เนาะ EA ของ x แล้วกันนะ อันนี้ EB ของ x เมื่อเราแยกเวกเตอร์ แสดงว่า 2 ฝั่งนี้จะเป็นไงกัน หักล้างกันถูกไหม หักล้างกันกาทิ้งไปไม่คิด ดังนั้นเนี่ย E ที่ตำแหน่งเนี้ยครับ EX แล้วกันนะ นี่ E รับตรงนี้นะครับ โอเคป่ะ สมมุติผมให้ตรงนี้เป็นมุมเซตาเป็นมุมเซตาจะมีค่าเท่ากับ 2e cos เซตานั่นหมายความว่า 2e cos เซตามีทิศขึ้นข้างบน อันนี้คือ E รับ โอเคไหมแล้วมันตั้งฉากอะไรด้วยครับ AB นี่ไง AB ตั้งฉากกันไหม ตั้งฉากกัน แสดงว่าข้อขอไข่นี่ก็เป็นไงครับ ถูกต้อง นะ ข้อขอไข่ก็คือถูกต้อง 1ถูกแล้ว 2ถูกแล้ว ต่อมาขอลบนะครับ ข้อคอควาย คอควายบอกว่าทุกจุดบน RS มีศักย์ไฟฟ้าเป็น 0เรามาดู สมมุติผมสนใจจุดนี้ก็ได้ จุดนี้มีศักย์ไฟฟ้านะครับ อันนี้คือระยะห่างระหว่างจุดถึงศักย์ ผมให้ตำแหน่งนี้เป็น x แล้วกันเนาะ ดังนั้น Vx เนี่ยครับ จะต้องเกิดจากอันนี้ให้เป็น a k q ส่วน a บวกด้วย k q ส่วน a นะครับ ศักย์ไฟฟ้าเราคิดเครื่องหมายเนาะ เพราะฉะนั้น Vx เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ 2k q ส่วน a เขาบอกว่าเป็น 0 ข้อนี้จึงเป็นไงครับ ผิด โอเคไหมครับ Vx เนี่ยครับ หรือพูดง่าย v บนเส้นอะไรครับ v บนเส้น RS ไม่เท่ากับ 0 โอเคปะไม่เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จึงผิด อ่ะ ก็จะเป็นการเฉลยข้อที่ 6 นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งกขและขนะครับ โอเคครับ